วันนี้เรามาฉีดเมโส Chanel ตัวดังที่ Authentic Clinic ค่ะ เรามาคลินิกนี้ครั้งที่ 2 แล้วนะคะ เพราะเรามั่นใจในคุณภาพของที่นี่ค่ะ คุณหมอเนี่ยดึงยาให้เราดูต่อหน้าเลย ตัวนี้เนี่ยเราเห็นคนรีวิวเยอะมาก เป็นเมโสตัวดังเลย เลยมาลองสักหน่อย ก่อนทำคุณหมอจะให้ความรู้ก่อนด้วยค่ะ
มีส่วนผสมของกรดไฮยาลูรอนิกมีวิตามินรวมแร่ธาตุนะคะ ตัวนี้ก็คือเราจะฉีดเนี่ยพรมในชั้นผิวทั่วหน้าเลยนะคะ ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ ช่วยให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นอุ้มน้ำนะคะ กระชับรูขุมขนลดริ้วรอยวันนี้ก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะเป็นตัวนี้ก็คือเราจะให้ทั้งขวดเลยนะคะ ตัวนี้เราก็จะฉีดละเอียดทั่วหน้าเลยนะคะ
และที่เราประทับใจมากเลยนะ คือคุณหมอฉีดละเอียดแล้วก็มือเบามาก หลังฉีดเสร็จทันทีร่องรอยนักรบค่ะ เป็นเรื่องปกติ 10 วันผ่านไปค่ะ สิ่งที่เราสัมผัสได้เลยนะ คือเขาจะให้เรื่องความชุ่มชื้นมากๆจริง ๆ คือผิวเราเริ่ม glow ขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องรอยดำเนี่ยก็มีจางลงบ้างนะคะ แต่เราว่าถ้าย้ำอีกสัก2-3ครั้งเนี่ยน่าจะแจ่มเลย ความปังความชัวร์เนี่ยต้องยกให้ที่นี่เลยค่ะ